สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับในคลิปนี้จะมานำเสนอสคริปต์แนะนำตัวโดยสังเขปช่วงสอบสัมภาษณ์ในภาคคอควายก็เป็นที่ ทราบกันดีนะครับว่าในวันที่ 29 วันที่ 30 สิงหาคมนี้จะเป็นการเข้ารับการสอบสัมภาษณ์ในภาคคอควายของ ว่าที่ครูผู้ช่วยรอบภายในซึ่งการสอบสัมภาษณ์นี้นะครับก็จะเป็นการที่ทุกท่านนั้นต้องไปตอบคำถามต่อคณะกรรมการด้วยตนเองก็จะมีคำถามจากคณะกรรมการมาในหลายๆคำถามที่เขาเตรียมไว้แล้วนะครับหรือบางทีเขาอาจจะถามท่านสดๆก็มี แต่ว่าสิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือช่วงที่ท่านเข้าไปนะครับจะมี1คำถามหรือ1สิ่งที่กรรมการจะให้ทำก่อนก็คือการแนะนำตนเองนะครับ การแนะนำตัวหรือแนะนำตนเองเนี่ย ว่า ท่านมีข้อมูลพื้นฐานอะไรยังไงโดยเฉพาะคนที่เข้าไปสอบสัมภาษณ์ลำดับแรกๆรอบแรกๆเนี่ยอาจจะโดนถามเยอะนะครับ ดังนั้นการแนะนำตัวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของการไปสอบสัมภาษณ์เพราะสามารถประเมินบุคลิกภาพวิธีการพูด ดูหลายๆอย่างที่เป็นองค์รวมขององค์ประกอบของคะแนนภาคคอควายนะครับส่วนนี้ก็จะมีคะแนนทั้งหมด50คะแนน แล้วก็จะมีคะแนนรูปเล่มอีก50คะแนนซึ่งทุกท่านนั้นได้ส่งที่สอจ.เรียบร้อยแล้วและมีการประเมินนะครับวันที่27 28ส่วนวันที่29 30จะเป็นการประเมิน50คะแนนที่เป็นการสอบสัมภาษณ์นะครับที่อยู่ในภาคคอควายเช่นเดียวกันดังนั้นวิธีการที่จะทำให้ท่านสามารถไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับก็ต้องเริ่มตั้งแต่ ช่วงต้นๆเลยก็คือการแนะนำตัวเองตรงนี้นะครับ ก็จะมีสคริปต์ตรงนี้นะครับที่ให้ทุกท่านได้เอาไปปริ้นแล้วก็ไปเขียนข้อมูลของตนเองใส่ หรือใครจะไปพิมพ์ใส่ใน คอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ได้นะครับ ก็เป็นสคริปต์ตรงนี้นะครับเป็นสคริปต์ที่ไม่ยาวมากท่านสามารถฝึกพูดให้คล่อง ได้เลยนะครับก็จะมาแนะนำนะครับเป็นพื้นฐานเอาไว้ส่วนใครมีสคริปต์ที่ดีๆกว่านี้เหมาะสมกว่านี้ท่านก็ดำเนินการตามนั้นได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ที่คิดว่ากรรมการฟังแล้วน่าจะพอดีนะครับไม่เยอะไม่ยาวจนเกินไปอันดับแรกเลยนะครับก็คือการทำการไหว้ในส่วนของท่านคณะกรรมการทุกท่าน คือพอท่านเดินเข้าไปเนี่ยก็นึกถึงภาพ ของคณะกรรมการนะครับแล้วท่านก็ทำการไหว้ให้เรียบร้อยแนะนำว่าไหว้ในขณะยืนนะครับแล้วก็ขออนุญาตนั่งดีกว่าน่าจะโอเคกว่า หรือบางท่านคิดว่าควรจะไปนั่งก่อนแล้วก็ค่อยไหว้นะครับ แต่โดยปกตินี่ที่แอดมินใช้ก็คือจะเดินเข้าไปแล้วก็ ไหว้กรรมการแล้วก็ขออนุญาตท่านนั่งนะครับ อันนี้ไหว้ยังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับแล้วก็เริ่มพูดได้เลยนะครับ ใช้ สรรพนามแทน ตัวเองอะไรยังไงก็เอาให้มันชัดเจนนะครับคำลงท้าย ให้มันชัดเจนที่สุดนะครับก็เริ่มต้นที่คำว่าสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นช่วงคือสวัสดีตรงนี้เป็นการแบบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะพูดไปเลยนะครับก็ต้องเรียนนะครับไม่ต้องใช้กราบเรียนนะครับกราบเรียนไม่ได้ใช้กับคณะกรรมการที่เป็นบุคคลทั่วไปนะครับ กราบเรียนจะใช้กับบุคคลที่เป็น มีตำแหน่งกำหนดอยู่นะครับอย่างเช่นประธานสภานายกรัฐมนตรีอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้กราบเรียนอันนี้ท่านใช้เรียนก็พอนะครับ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพแล้วก็เริ่มพูดเลยนะครับกระผมดิฉันอะไรก็ว่าไปนะครับชื่ออะไรพูดชื่อตนเองให้ชัดๆสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทนะครับหลักสูตรอะไรสาขาอะไรนะครับถ้ามีวิชาเอกหรือแขนงถ้ามีนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับจาก มหาวิทยาลัยหรือสถาบันนะครับเมื่อปีพ.ศ.ไหนก็ใส่ให้ชัดเจน นะท่านจะต้องพูดข้อมูล ให้คล่องๆนะครับปัจจุบันนะครับท่านก็แนะนำตัวเองว่าท่านทำงานอยู่ที่ไหนนะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่การสอนอยู่แล้วนะครับ ตำแหน่งของคนที่มาสอบ สัมภาษณ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นครูอัตราจ้างหรือเป็นครูพิเศษสอนหรือเป็นพนักงานราชการครูนะครับอยู่ที่แผนกวิชาอะไรวิทยาลัยอะไรนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ.ไหนรวมเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ก็สรุปมาคร่าวๆส่วนใหญ่แล้วสอนในรายวิชาอะไรนะครับท่านก็ใส่ข้อมูลมานะครับอันนี้มันตายตัวอยู่แล้วนะท่านก็มาดูนะครับ แล้วก็แนะนำในส่วนของรางวัลที่ท่านภาคภูมิใจสัก 1-2 รางวัลนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเกริ่นแล้วก็ชี้จุดให้คณะกรรมการเนี่ยได้ทราบว่าท่านมีรางวัลหรือผลงานที่ท่านภาคภูมิใจอะไรบ้าง ก็แนะนำว่าเป็นข้อมูลที่เป็นระดับสูงสุดอย่างเช่นระดับชาติรางวัลจากครุสภารางวัลจากอะไรต่างๆที่มันเป็นระดับสูงๆนะครับ ท่านไม่ต้องเอารางวัลที่อยู่ในระดับวิไลอะไรแบบนี้มาใช้นะครับยกเว้นท่านที่ไม่มีรางวัลระดับสูงๆนะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยท่านก็คัดเลือกมาสัก 1-2 หรือ 3 รายการก็ได้ถ้าใส่แล้วมันพูดพอดีนะครับไม่ต้องแบบ หนึ่งรางวัล4บรรทัดแบบนี้กว่าจะพูดจบนะครับก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเป็นเรื่องของคติประจำใจหรือว่าวิสัยทัศน์หรือว่า นโยบายการทำงานของท่านเนี่ยว่าท่านมีแนวคิดอะไรยังไงก็ พูดไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่โอเวอร์จนเกินไป เอาที่ท่านทำได้และท่านได้ทำมาเรื่อยๆนะครับหรือเป็นสิ่งที่ท่านจะพัฒนาตนเองไปถึงตรงนั้นแต่ไม่เวอร์จนเกินไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอท่านแนะนำตัวเสร็จเนี่ยก็ สรุปนิดนึงนะครับว่า ท่านได้แนะนำตัวเองเนี่ยจบแล้วนะครับแล้วก็เชิญนะครับ ท่านคณะกรรมการเนี่ยได้สอบถามตัวท่านเองเลยว่าท่านจะเจอคำถามอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการแนะนำตัวเองเนี่ยถ้าจะทำให้ดูดี ให้คนที่ฟังประทับใจเนี่ยมันต้องฝึกซ้อมนะครับ เอาให้คล่องแคล่วข้อมูลทุกอย่างต้องชัด หัวข้อที่พูดกับคำตอบที่พูดเนี่ยต้องชัดเจนที่สุด นะครับไม่ ไม่ยาวมากจนเกินไปนะครับในขนาดเนี้ยนะครับคิดว่ากำลังพอดีเลยนะครับกำลังพอดี ท่านลองฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะครับสัก10ครั้ง20ครั้งเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าบางทีมันอาจจะน้อยเกินไปนะเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างความจำนะครับ มันถูกพูดออกมาเหมือนกับเป็นธรรมชาติแล้วดังนั้นตรงเนี้ย ห้ามพลาดคะแนนนะครับ ต้องพูดให้มันชัดเจนที่สุดห้ามทำให้ตัวท่านพลาดคะแนนนะ นั้นวิธีการที่แอดมินแนะนำก็คือว่าท่านต้องไปฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อมบ่อยๆ จำให้แม่นๆนะครับข้อมูลของท่านเองถ้าท่านยังนำเสนอแบบ เขินกรรมการอยู่นะครับหรือประมาหรือตายกลางอากาศแบบนี้ก็ไม่เอาในสคริปต์ตัวนี้ท่านไปปรับแต่งได้นะท่านจะเพิ่มข้อมูลอะไรอีกก็ได้นะครับแต่ถ้าพื้นฐานก็คือเนี่ยท่านก็ประมาณนี้เลยนะครับ แนะนำตัวเองให้ชัดเจน ไปแบบต่อเนื่องไม่มีสะดุดนะครับ ไม่ประมา ไม่แบบเกิดอาการแบบตกใจเวลาที่ท่านพูดผิดอะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นการฝึกซ้อมช่วยท่านได้นะครับ การฝึกซ้อมแนะนำตัวเองช่วยท่านได้แล้วท่านจะ พอท่านเริ่มต้นนำเสนอตัวเองได้ดีเนี่ยเวลาตอบคำถามท่านจะมั่นใจที่สุดนะครับมันจะไม่มีการแผ่วต้นแผ่วปลายอะไรทั้งสิ้นนะครับมันจะมีแต่แบบว่าดีตอนนำเสนอแล้วดีตอนตอบคำถามแล้วก็ดีตอนจบด้วยนะครับก็ฝากนะไปท่องไปจำบ่อยๆใครคิดว่าตรงนี้ไม่สำคัญก็แล้วแต่ท่านแต่ แอดมินคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการที่จะทำให้ท่านได้คะแนนในภาคคอควายเยอะพอสมควรนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับลิงก์อยู่ในเพจนะครับหรือ ไปติดตามสอบถามแอดมินใน inbox ก็ได้นะครับก็หวังว่าการ มันแนะนำสคริปต์แนะนำตัวในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับสำหรับท่านนะครับก็ลองเอาไป ประยุกต์ใช้กับตัวท่านเองดูนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ